การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมจัดงาน 3 การไฟฟ้าโชว์สุดยอดนวัตกรรม ประจำปี 2567 เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการวิจัยพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาต่อยอด ให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทันสมัย เพื่อนำมาใช้พัฒนาตอบโจทย์ การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของผู้บริโภค โดยมีนายศุภชัย เอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายเทพรัตน์ เทพพิทักษ์ ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และนายวิลาศ เฉลยสัตย์ ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง ร่วมเปิดงาน ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานวิจัยพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของทั้ง 3 การไฟฟ้า ทั้งงานพัฒนาบำรุงรักษาธุรกิจไฟฟ้า งานด้านสังคมสิ่งแวดล้อม ธุรกิจใหม่และงานบริการเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการเสวนายุทธศาสตร์การพัฒนานวัตกรรมจาก 3 การไฟฟ้าในหัวข้อ นโยบายด้านนวัตกรรมในการขับเคลื่อนองค์กรของ 3 การไฟฟ้าในอนาคต และการเสวนาโครงการความร่วมมือของ 3 การไฟฟ้า รวมถึงการบรรยายวิชาการของแต่ละองค์กรอีก 30 ผลงานอีกด้วย